สวัสดีค่ะ ป้าเพิ่นเอาให้ เอาให้กิน เอาให้กินอ่ะป้อนป้อน ทำอะไร น่ารัก เออ นั่นแหละท่าน่ารัก เอ้ย อันนี้เป็นผลงานของโกกีเด้อจ้าเพิ่นเฮ็ดเอาเอง วันนี้ทำไก่ทอดคาราเกะ เพิ่นหิวข้าวเลิกงานมาก็หิวข้าวเลย อายเป็นผ้าเก็บก่อนเห็นเขา เก็บ เก็บเออ เก็บเก็บ บายบาย โกจังอีกกี่ได้ พอมาหอดก็มาต่อของเล่นให้ลูกอีก ตบมือตบมือ เอา ขอกอดหน่อยได้ไหม ไปแล้วนะ กอดหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยตัดผมไปแล้วหนาแห้งใหญ่แห้ง กอด กอดน้องเน่าอ่ะ เฮ็ดตามแม่ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บหน่อย กอดหน่อย กอดหน่อย กอดเยอะๆเลย มีแต่น้องเน่าเพื่อน อ่ะน้องเน่าอีกตัวหนึ่งนี่ หนูชอบไม่ใช่เหรอตัวนี้ มักแต่มือแรกที่ซื้อมา มักแต่ตอนอยู่ร้านแบบน่านะ เยอะจังเลยเพื่อนเนี่ย สวัสดีค่ะ หลาหลาเหรอ อากอดดีๆ จะเอาตัวไหน ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นชอบมาก ตัวนี้เอามาจากเมืองไทยจ้ะ ป้าเพิ่นเอาให้ หนาขึ้นใหญ่แต่มีจัง สวัสดีค่ะ จิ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  จิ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 กอดหน่อย <laughs> มื้อนี้ก็มืดครึ้มครึ้มจ้าพุ่นนะบรรยากาศข้างนอกบ่มีแดด เดี๋ยวค่อยไปรับอาโกจัง แป๊บเดียวจ้ามื้อนี้แม่โกกีไปส่งโกกีอยู่โรงเรียนกลับมา มานอนต่อบรรยากาศดีแฮง นอนบานี้ฮอดเที่ยงปั๊บ โนโซมิ ตื่นขึ้นมานางเฝ้าแม่นอนแม่ตื่นขึ้นมาเห็นแต่นอนยิ้มหยิ่งแขวใส่แม่ <laughs> ตกใจเพิ่นว่าเป็นผู้ใด เพิ่นหิวข้าวแม่จ้าแต่ว่านมแม่ส่งไว้เพิ่นก็กินโจนเบิดแล้วก็นอนเหลียวเบิ่งหน้าแม่ <laughs> ตื่นขึ้นมาตกใจเห็นแต่หญิงแขว เอาตอนไหนคะ เอาให้กินเอาให้กินอ่ะป้อนป้อน อ้ามโนโซมิก็อ้ามสิ อ้ามอ้ามค่ะ ทำอะไร ทำอะไรพูดเป็นภาษาอะไร ภาษาการ์ตูนเหรอมามาสิเรียกมามา มามา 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 ป๊าป๊า ก็จัง มีจัง เกี่ยมเพิ่น ขี้หูขี้ตา จ้าคิดเอียงดอก ไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลยแก้มนิ่มๆเดียว น่ารักอ่ะน่ารักทำยังไงน่ารักทำน่ารักหน่อยน่ารักเออน่ารักอย่างนั้นแหละ น่ารักเออนั่นแหละท่าน่ารักเอ้ยน่ารัก น่ารักแล้วเหรอดาดา คอตก ทำไมนั่งแบบนั้นหาลงมา เมื่อกี้นี่แม่ไปรับเอาเพิ่นกำลังวิ่งเล่นอยู่สนามอยู่ ไปลงไป เอารองเท้าน้อง เอาลงไปลงไปดูไหม โอ้ยลีลาลงมา เร็วๆมันลมเนี่ย ไปวิ่งออกไปข้างนอกออกไปดูไหม ออกไปดูไหม หน้าบ้านนะ <laughs> แม่ออกไปดูแม่ปิดนะ โกกีเมื่อกี้นี่เพิ่นจอบเพิ่นซองเบิ่งอันนี้แม่จะเหมือนแบบ โดยความที่แบบว่า สังเกตมากๆสนใจมากๆก็เลยเปิดปิดให้เพิ่นเบิ่ง ช่วงนี้ก็เป็นวัยที่แบบเป็นช่วงที่กำลังอยากเรียนรู้เห็นนั่นเห็นนี่สิซ้อมเบิ่งเหลียวเบิ่ง แน่ปิดแล้ว ไปเปิดประตูนะ มาถึงก็จัดการสิต่อรางรถไฟ <laughs> โกกิกู ค่อยๆทำไปสิลูก ลองลองดูก่อนเหรอ ความคิดของเด็กหน่อยเนาะจ้ะ ต่อได้ขนาดนี้เลย <laughs> เก่งเก่งครับเก่ง เข้าไปทำไมคุณนาย ออกมาแล้ว <laughs> เขากันระวังอยู่ อันนี้เป็นผลงานของโกกีเด้อจ้าเพิ่นเฮ็ดเอาเอง แม่ค้าล้างถ้วยอยู่หันกลับมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด ต่อได้หลายมุมมากๆเลย สุดยอดเลยโกจัง เก่งมากเลยครับ กำลังไปค้นหาอีกอยู่เพิ่นบ่เทของ ถ้าเทแล้วพื้นที่มันน้อยลงกว่าเก่า <laughs> ก็เลยเลือกที่สิไปเลือกหาแบบนั้น อ้ายเพิ่นเลิกงานมาก็มาเอาน้องให้แม่ หนาวปานใดก็พาน้องออกไปข้างนอก วันนี้ทำไก่ทอดคาราเกะ เพิ่นหิวข้าวเลิกงานมาก็หิวข้าวเลย ว้าว <laughs> อ่ะลงมา ว้าว <laughs> จอจอจอ อายเป็นผ้าเก็บก้อนหินเขา เก็บ เก็บเออเก็บเก็บโอ้เอาเก็บเก็บ โกกิโนโซมินะอิโชโซเด เก็บเร็วๆขนออกแล้วก็เก็บ ว้าวก็จัง เก่งครับเก่งโอ้ไปไปเก็บไปเก็บ อืมอืมอืม เก็บให้มันหมดนะ ซามุยโนโซมิจัง เอาของไปให้อ้าย
どうやってやるんだ。あ、始まった。ほい。
อายสิต่อของเรียนให้
<laughs>
เสียงห้องปานเสียงผู้หญิง อายสิไปอาบน้ำก็บ่ได้ไป พ่อเพิ่นยังบ่ทันมาง่ายอยู่
おお。
บ๊ายบาย
えい。
อายสิกลับแล้วจ้า เจ้าว้าว
えい。
อายแวะมาเล่นน้ำซื่อๆอาบน้ำแล้วก็กลับ
バイバイ。
กินข้าวอาบน้ำแล้วก็กลับ ไปกอดหน่อยกอดกอดโอโอนี่จังกอดกอด กอดกอด กอดกอดทำยังไงกอด
おいで。
อืมโมโมนะจี เอาเอาเอาโอ้ยโนโซมิ เอาไปซองหาโอโตซังโอโตซังยังไม่กลับมา
うお
โอ้ยสกาเนตา อีก
バイバイ、コキ。イェイ。
อาศัยรองเท้าก๊กจังไม่ได้ไปนะ
バイバイ。
บายบาย ก๊กจังอีกกี่ได้ ไม่ไปโอ้ ไม่ได้ไปหรอก
またね。
บายบาย
イェイ。
เย่ก่อนเย่
こうちゃんイェイ。
อีกกี่ได้
こうちゃん寒いよ。
อืมสามหน่วย
バイバイ。バイバイ。
บายบาย โกกิพุ่ง พอเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นมาเห็นลูกต่อ เพิ่นว่าสุดยอดเลยว่าซั่น ต่อจากว่าจักสั่นจ้าพุ่นน่ะ พุ่น ปาดหนึ่งสองสามสามสั่นเลย ต่อมาพี่อีก แล้วก็ต่ออันนี้ออกมาพี่อีกสิเฮ็ดเป็นรถวิ่งผ่านให้ใด โกกิคุงทำไมเก่งจังเลยหือ ต่อทุกวันก็เลยเก่ง เอียงมานี้อยู่ข้างหลัง โอ้โอ้ยมันไม่มี เอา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 พังเลย พอมาหอดก็มาต่อของเล่นให้ลูกอีก บ่ได้นอนง่ายดอกรอบนี้ น้องสมิจัง น้องสมิจังเพิ่งตื่นหัวหยองเลยเอาเปิดพุงทำไมคะ
いいよ、はい、行く行く、はい、ここ、はい、行く。
ว้าเปิงเอาไม่ได้ชนกัน
ああ、ああ、すごいすごい。
ตบมือตบมือ
はい、いいよ、はい。
เอา แดกก็จัง เอาชนกันมันจะชนกัน
はい、これこっち行くから、はい。
โนโซมิ เบิ่งหน้าอ้าย ว่ามันแฝดเอาโลด เอาเล่นดีๆสิลูก ตื่นมาก็มานั่งเล่นน้ำอ้ายโลด หื
見ないね。まっすぐ前。
น้องสุมีเพิ่นระวังระวังในยานตั้งแต่มันถือยานมันล้ม ญาติอายดา ญาติอายดาว่าซั่นญาติอายว่า
ないね、見て。
เอาเขาก็เว้าวังหันย่างเตะ เอา